สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบไมโครแบบจัดเต็มหนึ่งคู่นะครับคาราบาวครับค่ำคืนวันพุธแบบนี้นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับฟลีตวูดทาวจากลีกวันครับพบเอเวอร์ตันจากพรีเมียร์ลีกทีมฟอร์มแรงของคาร์โลเอนเชลอตตินะครับฟลีตวูดนี่ห้าเกมในซีซั่นนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยทุกรายการชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มใช้ได้นะส่วนเอเวอร์ตันของอันเช่ครับชนะมาสามนัดรวดคู่นี้ไม่เคยพบมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับตัวผู้เล่นครับฟลีตวูดวันนี้ใช้เจมส์ฮิลครับจอชมอริสและเชดอีแวนนะครับส่วนเอเวอร์ตันสำรองน่าจะได้เล่นครับจอห์นโจเคนนี่ทอมเดวิสมอยเซคีนพวกนี้น่าจะได้โอกาสในคาราบาวครับแบบนี้นะครับคู่นี้เอเวอร์ตันบุกไปที่บ้านของฟลีตวูดบังคับชนะสองสกอร์แฟนๆเฮลั่นเลยชนะลูกเดียวนี่ไหลสุดหนึ่งข้างซึ่งดูแล้วหนึ่งประตูยืนพื้นเนี่ยเจ๊ดำมองว่ามีและมีโอกาสทะลุทะลวงไปไกลด้วยเพราะนั้นดูแล้ววันนี้มองไปที่ทีมเยือนครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆคาราบาวครับนะครับเอเวอร์ตันฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลดหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ